สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกันในช่วงบ่ายนะคะ เราเรียนรู้กันอยู่ที่หน่วยวันสำคัญนะคะ วันสำคัญทางศาสนาที่เราเรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้จากคำคล้องจองนะคะแม่ครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ หรือจะอ่านตามไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรามาอ่านคำคล้องจอง เรามีวันสำคัญ หลายวันจริงแท้ วันพ่อ วันแม่ และวันไหว้ครู อีกวันสงกรานต์ สนุกสนานน่าดู วันเกิดหนูหนู ควรรู้ควรจำ